ทำไมพรรคก๊กมินตั๋งที่แต่ก่อนรบกับจีนคอมมิวนิสต์ถึงกลับมาญาติดีกันในปัจจุบันแถมยังสนับสนุน One China อีกด้วย Valor Tactical สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับทำเป็นเข้ม เล่าเรื่องรอบโลกแบบโคตรจริงจังกับน้ำ นัฐชาผู้ดำเนินรายการค่ะ พรรคก๊กมินตั๋งพรรคการเมืองที่มีวิสัยทัศน์ยิ่งใหญ่และมีประวัติที่น่าภาคภูมิใจมากๆ โดยวิสัยทัศน์ของก๊กมินตั๋งคือการจัดตั้งสาธารณรัฐจีนให้เป็นประเทศเสรีประชาธิปไตยให้สง่างามพร้อมความเจริญรุ่งเรืองสำหรับทุกคน ซึ่งประวัติศาสตร์อันไม่มั่นคงของพรรคเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของพรรคค่ะ หลังจากการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นของไต้หวันที่พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือพรรค ดี พี พี ฝ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งให้กับพรรคก๊กมินตั๋งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้เกิดการตั้งคำถามอย่างกว้างขวางว่านี่จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการที่ประชาชนไต้หวันต้องการเข้าร่วมกับจีนมากขึ้น หรือว่าต้องการควบรวมกับจีนหลังจากนี้หรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปค่ะ เนื่องจากบริบทเป็นแค่การเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่มีอำนาจโดยตรงในการกำหนดนโยบายต่างประเทศ ต่างจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่พรรคพันธมิตรของรัฐบาลปักกิ่ง อย่างพรรคก๊กมินตั๋งที่ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย โดยตำแหน่งที่ได้รับการจับตามอง ก็คือตำแหน่งผู้ว่าราชการไทเป ซึ่งนายเจี้ยงหวานอัน นักการเมืองหนุ่มวัย สี่สิบสาม ปี แห่งพรรคก๊กมินตั๋ง เอาชนะนายเฉินสือจง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวัย หกสิบแปด ปีของพรรค ดี พี พี ค่ะ จากการวิเคราะห์สาเหตุที่พรรค ดี พี พี แพ้การเลือกตั้ง นักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าตลอดการหาเสียงของไช่อิงเหวินกับพรรค ดี พี พี เธอออกมาประกาศบ่อยครั้ง ถึงการต่อต้านจีนและปกป้องไต้หวัน แต่ผู้สมัครของพรรคกลับพูดถึงเรื่องนี้เพียงไม่กี่ครั้ง ก่อนจะกลับไปพูดถึงประเด็นปัญหาภายในท้องถิ่นเป็นหลัก ภายหลังพบว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจกับความสัมพันธ์จีนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลายคนมองว่าคงเป็นเพราะว่าคนไต้หวันเองเนี่ยเบื่อที่ไช่อิงเหวินมักจะแหย่รังแตนบ่อย ทำให้จีนแผ่นดินใหญ่ซ้อมการใช้อาวุธเพื่อข่มขู่หลายต่อหลายครั้ง จนสุ่มเสี่ยงต่อภัยสงคราม ก็เลยหันมาเลือกพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่งหลายๆความคิดเห็นเนี่ยมองว่าพรรค ดี พี พี ต้องปรับปรุงการทำงานและวิสัยทัศน์เพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาลอีกครั้งในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งหน้า ส่วนที่ว่าจากการเลือกตั้งจะทำให้ไต้หวันควบรวมกับจีนนั้น ไม่ใช่ว่าพรรคก๊กมินตั๋งไม่ได้ต้องการอยากไปรวมกับจีนคอมมิวนิสต์ตั้งแต่ต้น ลองคิดดูนะคะ ถ้าจะรวมแล้วจะหนีมาทำไม ซึ่งมาวิเคราะห์ในอีกมุม ในช่วงหลังพรรคก๊กมินตั๋งมองว่าตั้งแต่รัฐบาลไทเปเสียที่นั่งใน ยู เอ็น เอส ซี ให้รัฐบาลปักกิ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และการที่อเมริกาหันมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนแผ่นดินใหญ่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแม้ว่าจะยังรักษาความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับรัฐบาลไทเปได้ ก็เป็นไปได้ยากที่จะยึดจีนแผ่นดินใหญ่คืนจากพรรคคอมมิวนิสต์ได้ จึงเน้นการมีความสัมพันธ์ในเชิงบวก ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมกับจีนแผ่นดินใหญ่แทน โดยคาดหวังว่าทางไต้หวันจะมีความหวังลึกๆว่าการมีความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยจะค่อยๆทำให้จีนซึมซับประชาธิปไตยและค่านิยมโลกเสรี ซึ่งจีนรับแต่ตลาดเสรีไม่รับการเมืองเสรี แต่ถึงอย่างนั้นทางพรรคก๊กมินตั๋งก็ยังถือหลักการ status quo หรือสถานะปัจจุบัน ดีกว่าพยายามดิ้นรนเป็นเอกราช ซึ่งมีความเสี่ยงสูงค่ะ โดยหลังจากเผด็จการตระกูลเจียง เจียงไคเชก เจียงจิงกัว ลงจากอำนาจ ส่งผลให้ไต้หวันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ลีเต็งฮุยเป็นประธานาธิบดีจากการเลือกตั้งคนแรก และคนไต้หวันที่เกิดในไต้หวันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับแผ่นดินใหญ่นั้นก็มีเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ผู้คนเลยคาดว่าไต้หวันจะเรียกร้องเอกราชมากยิ่งขึ้น แต่ความเป็นจริงนั้นเป็นการถ่วงดุลซึ่งกันและกันค่ะ ในช่วงยุค เก้าสิบ และปี สองพัน ถึง สองพันแปด รัฐบาลหลี่เติงฮุยและเฉินสุยเปียน มีการกระทำที่คล้ายคลึงกับ ดี พี พี บ่อยครั้ง ซึ่งเรียกง่ายๆก็คือการแหย่รังแตนนั่นเอง และเมื่อมันมากขึ้นคนไต้หวันจึงหันเหไปโหวตพรรคอื่น ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบหก พรรคก๊กมินตั๋งนำโดยหม่าหยิงจิ๋วเป็นรัฐบาลปี สองพันสิบหก รัฐบาลของไช่อิงเหวินได้มีการแหย่รังแตนบ่อยมาก จึงมีการวิเคราะห์ว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ย การเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ คนก็อาจจะเลือกพรรคก๊กมินตั๋งอีก เพื่อให้เกิดความสมดุล ซึ่งสรุปแล้วไต้หวันก็คงไม่อยากควบรวมกับจีน เพราะถ้ารวมเป็นหนึ่งกับจีน อิสระหลายอย่างของประชาชนก็จะถูกริดรอนไป และรูปแบบของการเมืองนั้นก็คนละระบอบกัน และหลายคนก็เชื่อว่าไต้หวันนั้นจะไม่เป็นยูเครนสองอย่างแน่นอนค่ะ